สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม ช่องการคำนวณหาเลขเด่นของหวยลาวพัฒนานะครับ ครับสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ครับเรามาดูสถิติงวดที่ผ่านมานี้นะครับ งวดที่ผ่านมาคือวันที่6ตุลาวันศุกร์นะครับที่ผ่านมานี้ สูตรเข้าทั้ง3ตัวนะครับแต่ว่าไม่ได้จับ3ตัวถือว่า เสียดายอยู่นะครับ มันเข้า ตัวนี้นะครับ มันเด่น6อยู่ครับแต่ว่า จับพลาดนะครับมาเอา คู่มันมาจับคู่นี้มันมาคู่นี้ครับ ไม่ได้จับทั้ง3ชุดนะครับ แต่สำหรับคนที่เข้ามาแล้วครับมาถ้าจับเองนะครับถ้าผู้ดูแล้วจับเองนี่ก็ถือว่ามีโชคอยู่นะครับ แต่คนทำมันเหมือนกับว่าตอนทำมันเหมือนกับมีอะไรมาบังตานะครับ มีอะไรมาบังความคิดอย่างนี้ครับมัน คิดไม่ถึงว่า มันจะออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า คนที่เข้ามารับชมนะครับจับคู่เอาเองก็ถือว่า เป็นสูตรที่ยังเดินนะครับถือว่าเดินดีนะครับเข้าทั้ง3ตัวมา3งวดแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงผู้ที่เข้ามารับชมนี่มันจะมองดูมองตัวเลขออกนะครับบางทีคนลง ก็คิดไม่ถึงนะครับ ครับคราวนี้ครับเราจะมา ใช้สูตรเดิมนี้นะครับมาคำนวณหางวดประจำวันที่9นะครับ เราก็จะใช้สูตรเดิมของเรานะครับ ดูว่างวดที่ผ่านงวดนี้วันที่9นี้มันจะมายังไงนะครับ จะได้เด่นตัวไหนนะครับ แล้วก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ก็จะใช้ หลักแสนนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับสูตรแรกครับ สูตรแรกนะครับก็จะใช้1บวกกับ6นะครับ1บวก6ก็จะได้7นะครับ7บวกกับตัวมันเองบวกกับผลลัพธ์นะครับ7บวก7ก็จะเป็น14นะครับตอนนี้7บวก7ก็เป็น14ได้เด่น7กับ4นะครับ สูตรที่1นะครับ แล้วก็สูตรที่2ครับ สูตรที่2นี่ครับเราก็จะบวกร้อยมาลัยนะครับ ก็จะได้7 6บวกกับ7นะครับก็จะได้3 7บวกกับ9ก็จะเป็น6ครับ เป็น16นะครับเป็น6เอาแค่หลักหน่วยนะครับแล้วก็9บวก1ก็จะเป็น0นะครับเป็น10แล้วก็บวกร้อยมาลัยลงมาอีกนะครับ3บวก6ก็จะเป็น9ครับ จะได้9แล้วก็6บวก0ก็จะเป็น6ครับสูตรที่2เราได้เด่นตัวนี้นะครับ6กับ9ครับ6กับ9นะครับสูตรที่2แล้วก็สูตรที่3เราจะใช้เป็นคู่นะครับคู่นี้คู่กลางแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ก็จะได้เอา1นะครับ1 9แล้วก็7กับ6นะครับ คราวนี้เรามาบวก กันลงมาเลยนะครับ1บวก1ก็จะเป็น2ครับ2บวก7ก็จะได้9แล้วก็7บวก9ก็จะเป็น16นะครับ เอาหลักหน่วยนะครับ6 6บวก6ก็จะเป็น12เป็น2นะครับ แล้วก็บวกลงมาอีกครับ9บวก2ก็จะได้11ได้1ครับ เอา1ตัวนี้มาบวกกับ9ครับ1บวก9ก็จะเป็น0 0ลด1แต้มนะครับก็จะได้9เพราะฉะนั้นสูตรที่3นะครับได้0กับ9ครับ ได้0กับ9ชนเด่น9นะครับ ชนเด่น งวดนี้ เด่น9นะครับ ครับวันนี้เราลองมาจับ ชุด3ตัว เผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อมันจะมาทั้ง3ตัวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้760นี่นะครับ760 769นะครับ769แล้วก็790 799นะครับ คราวนี้เอา4ครับ460 460 469นะครับ460 469แล้วก็490ครับ แล้วก็499นะครับ ตัวนี้เป็นคู่โต๊ดนะครับ3ตัวนะครับ เผื่อมันจะมา3ตัวนะครับ คราวนี้เรามาจับชุด2ตัวกันนะครับ ชุด2ตัวก็จะได้เราจะจับทั้งหมดเลยนะครับ จะได้เอาข้างล่างก่อนนะครับ06 0 6 0 9 0 9 0 7แล้วก็04นะครับ คราวนี้9ครับเราจับ9 9 6 9 6 9 9นะครับ97แล้วก็94นะครับ แล้วก็97 94แล้วก็76นะครับนี่76 67นะครับ ได้67 64 97จับแล้ว94นะครับมันจะได้ เป็นชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัว แต่ว่าชุดเด่นนะครับชุดเด่นเราชน9นะครับ เลือกที่เด่น9นะครับ วิ่งลูด ตัวนี้เป็นชุด2ตัวนะครับ คิดว่าถ้าทุกสูตรมานะครับถ้าทุกสูตรยังเดินต่อนะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับเป็นเลข2ตัวแล้วก็3ตัวนี้มันเผื่ออาจจะมานะครับ ครับแล้วก็ มีสูตร ที่ไม่ได้ลงนะครับ แต่ทำไว้นะครับ จะเอามาลงงวดนี้เลยนะครับสูตรนี้เราจะใช้ ตัวนี้ครับ17นะครับ17บวกด้วย19ตัวนี้นะครับ บวกกันนะครับก็จะได้1บวก1ก็จะเป็น2 9บวก7ก็จะเป็น16เป็น6นะครับ คราวนี้เอาตัวนี้2กับ6บวกกันก็จะได้8 8ลบ1แต้มนะครับก็จะเป็น7ก็จะได้เด่น7กับ8นะครับ7กับ8มาดูมันชนตัวนี้ครับชน7นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้เด่น9รอง7นะครับ ถ้ามันมาเป็นคู่ก็จะเด่นที่97นะครับ อันนี้พูดไปตามสูตรนะครับ เอาว่าเด่นสุดนะครับเด่นสุดเป็นคู่โต๊ด97นะครับ ถ้า97ถ้าเป็นคู่โต๊ดสมมติว่าสูตรมันชนกันแล้วมันมานะครับก็จะเอาตัวนี้เลยนะครับสมมติว่า3ตัวนี้ครับ3ตัวเราก็จะเอาแค่ชุดคู่เด่นเป็นตัวเด่นนะครับก็จะเด่นที่ ตัวนี้นะครับ769 790แล้วก็ตัวนี้นะครับ3ชุดนะครับ เป็นเด่น3ตัว คือเอา79เป็นคู่โต๊ดนะครับ จากตามสูตรนะครับ ตามสูตรนี้ครับมันมาชน7นะครับ ชนที่7ส่วนตัวนี้ชนที่9นะครับเด่น9เด่น9รอง7นะครับ หรืออาจจะเป็นชุดคู่เลยนะครับ ชุดคู่7ก็ได้นะครับ เด่น9รอง7แต่ ถ้าสูตรมันเดินมันก็มาทั้ง2ตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะจับคู่กันหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยลองดึงชุดคู่3ตัวดูนะครับ มันมีสูตร ที่ผมทำอยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้ลงมันจะ ตัวนี้ผมขอเด่นเป็นตามสูตรที่ตัวเองทำไว้นะครับลองดูนะครับ ขอเป็นเลข ดึง97ตัวนี้เลยนะครับ มันมีชนอยู่ที่8นะครับ ขอเป็นดึงลองดูเลข4ตัวนะครับ จะได้8 2 9 7 8 3 9 7แล้วก็เอามาใส่ เอา8มาใส่พวกนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเลขชุดพวกนี้ชุด79มานะครับ ก็จะได้86หรือเปล่านะครับ8697นะครับ80นะครับ80 97สมมติว่าคู่ ถ้าคู่โต๊ด97มานะครับแล้วก็ อะไร8 8 8 9 7 9นะครับ เป็น8 9 9 7นี่ครับ เป็นเลขชุด4ตัวนะครับ มันมีขอเป็นชุดกัน3ตัวนะครับกัน3ตัวตัวนี้ ขอเพิ่มนะครับเป็น เอาเด่น8 7 9นะครับตัวนี้ เป็นสูตรเด่นอีกสูตรนะครับ ตัวนี้เป็นเด่นชนนะครับ ถ้ามันมาด้วยกันมันก็จะมาตัวนี้นะครับ987ตัวนี้นะครับ ชนเด่นสมมติว่า พวกนี้ไม่มานะครับ ถ้า8ไม่มาหลักพันนะครับอาจมาหลักร้อยก็อยู่ในนี้นะครับ เป็นตัวชนเด่นนะครับ ที่แน่ๆคือ เด่น9นะครับชน9สูตรนี้ เลือกที่9นะครับเลือกที่มี9นะครับก็จะเป็นนี่ครับ90 96 99แล้วก็94นะครับเด่นสุดก็คือ97ครับสำหรับสูตรนะครับของงวด ลาวพัฒนานะครับงวดวันที่9ตุลา ก็ได้เลขชุดนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ฝาก เลือกกดติดตามเอานะครับเลือกตัวที่ชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข2ตัวครับ2ตัวนี้เด่น9นะครับเด่น9รอง7วิ่งลูดนะครับ ลูด9ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เอาชุดโต๊ด97ก็ได้นะครับรูด7ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ชอบครับไม่ชอบเลขที่จับให้นะครับก็เอาเลข7กับ9ไปประกอบกับ สูตรอื่นก็ได้นะครับ ที่อาจจะไป เจอหรือติดตามอาจารย์ท่านอื่นนะครับก็สามารถเอาเลข9กับ7ไปจับคู่กับชุดอื่นก็ได้นะครับ แต่3ตัวครับ3ตัวผมเน้นตัวนี้นะครับ เน้น 4ชุดนะครับ เป็น6ชุดนี้ครับชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3แล้วก็ชุดที่4นะครับ เน้น4ชุดนะครับเด่น4ชุดนะครับ แล้วก็ชุด2ตัวครับเน้นที่เลข9นะครับ ก็จะได้1 2 3 4 5 5ชุดเหมือนกันนะครับ ชอบสุดก็คือเด่นสุดนะครับไม่ใช่ชอบสุดก็คือเด่นนะครับเด่นตามสูตรนะครับเด่นที่97นะครับ ฟัน97นะครับ แล้วก็มี ชุด4ตัวครับลองดูครับ ตัวนี้ถ้า อันนี้ก็ติดไว้นะครับหรือว่าจะเอามาตัดเล่นเป็น ล่างก็ได้นะครับตัวนี้ ข้างหน้านี่ครับเป็นล่าง ครับยังไงก็ฝาก เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับแล้วก็ สูตรก็มีวันถูกวันผิดด้วยนะครับยังไงก็ เผื่อใจไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าเรามีโชค เราจับตัวไหนก็ถูกครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะมา 100% นะครับเป็นการคำนวณจากสถิตินะครับที่ผ่านมานะครับ มันคล้ายกับว่าเราหาความน่าจะเป็นของงวดที่จะถึงนะครับว่ามันจะออกตัวไหน มันเป็นศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับดูเพลินๆนะครับสำหรับ ผู้ที่ชอบการคำนวณหา สูตรเด่นของลาวพัฒนานะครับอาจจะดูเป็นความบันเทิงก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาศึกษาข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะคนทำก็ ถือว่าเป็นการศึกษาข้อมูลการคำนวณเหมือนกันนะครับ อาจจะมีสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ตามแนวทาง ที่ได้บวกลบคูณหารนะครับ ครับยังไงก็ฝาก ชุดนี้ไว้นะครับ ตามในนี้เลยนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับที่ผ่านมาชมนะครับที่ยังไม่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และสุดท้ายครับขอให้ ทุกคนนะครับที่ผ่านมาเจอหรือว่าสมาชิกเก่านะครับ ผู้ที่รับชมประจำนะครับ ยังไงก็ขอให้เป็นผู้ที่มีโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับจับตัวไหนเลือกตัวไหนซื้อตัวไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็ฝากไว้ครับเลขชุดนี้ครับของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่9ตุลานะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ เป็นผู้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ